เดี๋ยวเราก็จะปิดทองพระประธานด้านหน้าองค์ใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปปิดทอง พระประจำวันเกิดด้านในนะครับ สาธุ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ ก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะครับนี่นะฮะน้ำข้นนะครับเป็นก๋วยจั๊บโบราณน้ำข้นนะครับนี่นะฮะ หมูกรอบชิ้นโตๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะนำสูตรนำเมนู แล้วก็วิธีการทำอาหารมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะครับแต่วันนี้นะครับก็เป็นช่วงใหม่ของทางช่องนะครับคือเชฟพากินพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้โควิดเริ่ม ดีขึ้นนะครับจะพาท่านผู้ชมออกไปทำบุญคือไปไหว้ หลวงพ่อโสธรแล้วก็จะพาไปแวะชิมก๋วยจั๊บตักมอนะครับว่ารสชาติยังเหมือนเดิมอยู่ไหมไม่ได้ไปทานเกือบ2 ปีแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมครับแล้วก็จะพาไป รับบรรยากาศ ริมแม่น้ำบางปะกงแล้วก็วิวสวยตามสองข้างทางด้วยนะฮะ ไปท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพา เข้าไปไหว้ไปกราบไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะ พาไป ทานก๋วยจั๊บ ตักมอนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อก่อนไปครับ โควิดเริ่มสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับผู้คนก็มาทำบุญเยอะ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เริ่มมีคนเยอะขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยู่ใกล้8 ริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานี่ก็แวะมาทำบุญได้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราก็จะปิดทองพระประธานด้านหน้าองค์ใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปปิดทอง พระประจำวันเกิดด้านในนะครับ สาธุ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ จะไปปิดทองพระประจำวันเกิดด้านในนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปปิดพระประธานองค์ใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปปิด พระประจำวันเกิดท่านผู้ชม ผมเป็นคนชอบปิดทองหลังพระนะครับ ไปปิดทองพระประจำวันเกิดท่านผู้ชม นี่นะครับพระประจำวันเกิดของเชฟชาติเองครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วครับ เดี๋ยวอย่างอื่นตามมาเองครับท่านผู้ชม ไปครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเสี่ยงเซียมซีสักนิดนึงท่านผู้ชม
โอ้วันเกิดพ่อน้องอ๋อมพอดีเลยอ่ะ
เยี่ยมท่านผู้ชมเยี่ยมครับ ขอเก็บกลับบ้านนะครับใบนี้ไปครับ อันนี้ก็เป็นจุด มาเติมน้ำมันตะเกียงนะครับท่านผู้ชมเป็นชั่วคราวนะครับ เนื่องจากโบสถ์ หลังเก่าได้กำลังจัดสร้างอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจำลองไปก่อน นี่นะครับ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหลังจากโควิด เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นคนไม่เยอะครับมาได้ครับนี่นะครับ ภาพรวมๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่จะมาถวายโลงศพนะครับท่านผู้ชมนี่นะเป็น มาทางโรงเจนะครับที่ถวายโลงศพ ย้ายมาที่นี่ก่อนนะครับชั่วคราวครับ นี่นะครับเชิญมาทำบุญได้นะครับท่านผู้ชม ด้านในนิดนึง แล้วก็จะมีที่วัดอุณหภูมิ นี่ก็เป็น ด้านในนะครับโรงเจนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านนอก นอกโบสถ์นะครับโบสถ์หลังใหม่เนี่ยตอนนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับหลังโบสถ์หลังนี้นะครับนี่นะฮะ บรรยากาศด้านนอกคนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชม มาได้นะครับสบายๆไม่แน่นนะฮะคนไม่แน่น หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นนะครับก็เริ่มมีผู้คนมาทำบุญนะครับแต่ก็ นี่นะฮะ โล่งๆนะครับ ผู้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าโควิดดีขึ้นกว่านี้ คนน่าจะเยอะนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะ กลับแล้วก็จะพาไป ดูก๋วยจั๊บตักม้อนะครับจะไปลองชิมดูไม่ ได้ทานนานแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับก๋วยจั๊บตักม้อนะครับนี่นะฮะน้ำข้นนะครับเป็นก๋วยจั๊บโบราณน้ำข้นนะครับนี่นะฮะ สั่งมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมาดูเนื้อกันหน่อยมีอะไรบ้างนะครับ นี่หมูกรอบเครื่องในนะครับ
ข้าวนะคะไม่ใส่แมสถูกจ้ะ
นี่นะฮะ ไข่ต้มนี่นะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันครับ เดี๋ยวไม่ต้องปรุงเลยนะครับ รสชาติเข้มข้นครับ ตอนนี้ ลูกค้าเขาเริ่มเยอะแล้วนะครับหลังจากโควิด เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ก็ ใครผ่านมาทำบุญวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็ แวะมาชิมได้นะครับ
Okay.
ช่องใหม่ของรายการเนี่ยพากินพาเที่ยวเนี่ยจะพาไปที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็รวมถึงสูตรที่นำมาฝากกันเป็นประจำก็ยังติดตามได้นะครับกับเชฟชวนชิมนะครับเดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปกับการทาน ก๋วยจั๊บนะฮะ หมูกรอบชิ้นโตๆนะครับ นี่ครับ